ข่าวรายงานค่ะ เรื่องของการแข่งขันแบดมินตัน
ค่ะ
HSBC BWF World Tour Super
ค่ะ
300 นะ รายการ Yonex US Open 2024 งานนี้เขาจัดกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะคุณ
ค่ะ
เมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ 30 มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะคะ เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศค่ะ มีนักแบดมินตันไทยทำการแข่งขัน 3 ประเภทประเภทชายคู่นะคะ
อืม
พีรัชชัย สุขพันธ์ และโอโม่ ภัคพล ธีรรัศกุล ชายคู่มือ 38 ของโลกเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าแสดงความยินดีเลย พบกับหลิวกวงเฮงและหยางโปฮันคู่จากไต้หวันนะคะ
อืม
ซึ่งผลปรากฏนะคะแมตช์นี้เล่นกันแบบ 3 เกม ก่อนที่จะเป็นชายคู่ของทีมชาติไทยแล้วเนี่ยค่ะ เอาเสมอเอาชนะแล้วกันแซงไป 2 เกมหลังจากเอาชนะไปก็คือ2-1
ค่ะ
2-1 เกมนะคะ ด้วยสกอร์ก็คือ 13-21 21-16 และ 21-11 นะคะ แล้วก็พีรชัยและโอโม่ภัคพลก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะคะ ทางด้านของหญิงคู่ค่ะ ลักษิกากัลหะ แล้วก็จำแจมพไทยมาศนะคะพไทยมาศเหมือนวงคู่
อืม
มือคู่เนี้ยเขา 29 ของโลกนะอยู่ในอันดับเนี่ย
ค่ะ
ดวลกับคู่มือจากอันดับ 10 ของโลกนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะชนะได้ทำแต้ม แต่ว่าทำแต้มไม่ทันนะคะ ญี่ปุ่นไปก็คือ 0-2 เกม คือพ่ายไปนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
19-21 แล้วก็ 25-21 ถึงไม่ได้ชนะแต่ก็สามารถคว้ารองแชมป์ไปได้นะ ขณะที่ประเภทคู่ผสมค่ะ โอโม่กลับมาจับคู่กับจอมแจมพไทยมาศนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่มือ 42 ของโลกอันดับ 42 ของโลกนี่แหละ ก็สามารถที่จะเอาชนะคู่จากเดนมาร์กนะคะ ไปได้อย่างสุดมันเลยค่ะ 2-1 เกมนะคะ ด้วยคะแนน
อืม
15-21 21-19 แล้วก็ 21-13 สามารถคว้าแชมป์ในประเภทคู่ผสมไปครองได้สำเร็จค่ะ อันนี้ก็ต้องปรบมือนะคะให้กับทีมนักกีฬาชาติไทยของเรานะคะเก่งมากๆเลยนะ
ค่ะ ปรบมือปรบมือ ค่ะ